ศาลจังหวัดสมุทรปราการอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาสั่งจำคุก หนึ่ง ปี หก เดือนนายชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม นายกอบจ.สมุทรปราการ กรณีที่พนักงานอัยการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นโจทยื่นฟ้องนายชนม์สวัสดิ์ จำเลยที่ หนึ่ง คดีโกงการเลือกตั้งสท.สมุทรปราการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และนายปิติชาติไตรสุรัตน์ รองนายกอบจ.สมุทรปราการ จำเลยที่ สอง ในฐานความผิดเดียวกัน และปลอมแปลงเอกสารของทางราชการ โดยการนัดฟังคำพิพากษาครั้งนี้เป็นครั้งที่ หก แล้ว หลังจำเลยที่ หนึ่ง และ สอง ผลัดกันขอเลื่อนรับฟังคำพิพากษามาตลอด ห้า ครั้ง โดยศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกจำเลยที่ หนึ่ง เป็นเวลา สี่ ปีไม่รอลงอาญา และให้จำคุกจำเลยที่ สอง เป็นเวลา หก ปีไม่รอลงอาญาเช่นกัน ต่อมาศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้ ให้จำคุกจำเลยที่ หนึ่ง เป็นเวลา หนึ่ง ปี หก เดือน โดยไม่รอลงอาญา และให้จำคุกจำเลยที่ สอง เป็นเวลา สาม ปีไม่รอลงอาญาล่าสุดศาลฎีกาพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์ จำคุกนายชนม์สวัสดิ์ หนึ่ง ปี หก เดือน โดยไม่รอลงอาญา และนำตัวเข้าเรือนจำทันที ส่วนจำเลยที่ สอง จำคุก สาม ปี ไม่รอลงอาญาเช่นกัน